สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมครับกับ Walking Dead Gamer ครับ ช่องแบ่งปันหน้าโปรครับ วันนี้ก็จะมาแจกหน้า ดาวตลกซุปเปอร์เมืองไทยครับ เป็นพี่โจอี้กาน่าครับที่แฟนคลับขอมาครับ แต่ว่าติดพี่เท่งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าพี่เท่งยังทำไม่เสร็จครับผมเอาพี่โจอี้กาน่าไปก่อนครับ มาดูกันเลยครับ First name โจอี้ครับ Last name ก็กาน่าครับ โจอี้กาน่านี่ก็เขาก็เป็นอีกชื่อหนึ่งก็เป็นโจอี้เชิญยิ้มนะครับ Commentary ก็ลองไปหาใส่เองครับ ผมก็หามาคำว่าโจครับ Kit name ก็โจอี้ครับ Kit number นี่ผมให้ใส่เป็นเบอร์ เก้าสิบเก้า ครับ ทีมชาติไทยแลนด์ แล้วก็เกิดปี น่าจะเกิดปีพศหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับ แต่ว่ามันไม่มีครับ มันไม่มีถึงเดือนธันวาคม December ครับ วันที่ ยี่สิบแปด โจอี้ พี่โจอี้นี่ก็สูง ห้าฟุตเก้าครับ ผมปรับที่ ห้าฟุตสิบ ครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ผมปรับให้เป็นศูนย์หน้านะครับ striker แล้วแต่ใครจะไปปรับเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามใจชอบครับ มาดูการปรับหน้ากันเลยครับ นี่ครับ พี่โจอี้ครับ อ่าครับ มาดูสีผิวครับ สีผิวนี่ก็ให้แถว สีผิวดำครับ แถวที่สองช่องที่สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม ถ้าช่องนี้ก็จะดำไปหน่อยครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าคนชอบก็เอาดำครับ แต่ว่าสีนี้นี่พอดีพอดีสำหรับผมครับ มาดูการปรับตาครับ ตานี่ก็เลือกที่แถวสามช่องหนึ่ง ตาพี่โจอี้นี่ผมปรับไว้สี ตาจะสีดำๆนะครับ เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาขวามือครับ ถอยกลับมาช่องที่สองครับ แล้วก็นี่ครับ ปรับตา ตานี่ปรับตานี่ก็นี่นะครับ ปรับตานี่ก็แถวนี้นะครับ ปรับตา แล้วก็มาดูคิ้ว คิ้วนี่ คิ้วนี่ถ้าถ้าชอบชอบคิ้วไม่เข้มก็แถวสองช่องสองครับ แต่ถ้าคิ้วเข้มหน่อยก็เป็นอันนี้นะครับ ลองไปปรับดูครับ ก็เป็นอันแรกนะครับ แต่ว่าผมปรับให้เป็นอันนี้นะครับ ก็ลองก็ไปปรับเปลี่ยนเอาเองนะครับ ที่ผมปรับให้ดู อ่าครับ นี่ครับ ปรับตามนี้ครับ สีคิ้วก็เป็นสี สีดำครับ สีดำช่องแรกครับ มาดูถัดไปก็เป็นจมูก จมูกพี่โจอี้นี่ถ้าดูทางด้านข้างก็จะเป็นรูใหญ่ๆครับ จมูกรูใหญ่ๆ อันนี้เหมือนสุดแล้วครับที่ผมปรับมา เป็นช่องที่สองแถวที่สองช่องแรกครับ นี่ครับ จมูก จมูกสั้นๆ แล้วก็ไม่โด่งนะครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ โจอี้ ต่อไปเป็นปากครับผม ปากนี่ก็เป็นแถวสองครับ เลื่อนมาขวาสุดเลยครับ เป็นอันสุดท้ายช่องสุดท้ายเลยนะครับ นี่ครับ ปากจะยื่นมานิดนึงครับ แล้วก็เข้าไปปรับครับ อ่า ปรับตามนี้นะครับ ไปมาดูโครงหน้าครับผม โครงหน้านี่ โครงหน้านี่หายากมากครับ ผมก็เลยเอาเป็นโครงที่สามครับ เพราะว่าโครงอื่นตรงโหนกแก้มมันจะไม่เหมือนครับ เวลาดูด้านข้างแล้วจะไม่ใช่โจอี้ครับ อ่าครับ แถวสามช่องสองนะครับ นี่ครับ นี่แล้วก็ปรับตามนี้ครับ ปรับสองช่อง มาดูคางครับ คาง คางก็แถวแรกช่องที่สามครับ หนึ่ง สอง สาม นับไปครับ นี่ครับ แล้วก็ปรับคางตามนี้เลยนะครับ อ่า คางจะแหลมๆ แล้วก็สั้นๆหน่อยครับ ไปมาดูหูครับ ส่วนมากหูพี่โจอี้ก็จะไม่ค่อยเห็นครับ เพราะว่าพี่โจอี้ไว้ทรงผมแบบปิดหูนะครับ ถักปิดหูก็อันนี้เหมือนน่าจะเหมือนสุดแล้วครับ ก็เป็นแถวที่สองช่องแรกครับ ครับ แล้วก็ปรับ ปรับตามนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องปรับครับ ทรงผมนี่ มันไม่มีนะครับ มันมีแค่นี้ครับ อ่า แล้วแต่เราไปเลือกเอาเองนะครับ ใครชอบทรงผมไหนพี่โจอี้ก็เปลี่ยนครับ ที่จริง ที่จริงหน้าผากพี่โจอี้นี่จะเป็นแบบนูนๆโหนกๆนะครับ แล้วก็จะเยอะครับ แต่ว่าในฟีฟ่ามันมีแค่นี้ครับ ก็ไปเลือกเอาเองครับ ทรงผม หนวดเขานี่พี่โจอี้ไม่มีหนวดมีเขานะครับ อ่า ก็ตามนี้นะครับ ไปมาดูคิดรองเท้านี่ผมก็ปรับเขาเป็นทีมชาติกาหน้าครับ ใส่ชุดแบบเหลืองเขียวแดงนะครับ อ่า ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่า ปรับแต่งกันเอาเองนะครับ ชอบอันไหนก็ปรับแต่งได้เลยครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ท่าดีใจพี่โจอี้ครับ นี่ <laughs> ครับ อ่า ฟรีคิกครับ แล้วก็ท่าวิ่งพี่โจอี้ครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็ถ้าเหมือนเดิมครับ อย่าลืมถ้าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe ติดตามช่องไว้นะครับ ว่าคลิปหน้าจะเป็นใครก็ติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่มาชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ต้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ